Section 11 นะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับ wound care นะครับ จัดทำโดยนสพชานนท์และนสพชดามาศนะครับ Setting เนี่ยเป็นผู้ป่วยทำsigmoidectomy แล้วก็ได้มีการทำ dressing ในแบบต่างๆนะครับ โดยโจทย์นะครับให้recommendation for prevent SSI มานะครับ โดย reference คือ Australian Family Physician นะครับ volume ที่ 42 โดยบอกว่าให้ใช้ aseptic non-touch technique สำหรับการทำ dressing นะครับ แล้วก็ให้ leave wound untouched up to 48 ชั่วโมงภายหลังจากการทำผ่าตัดนะครับ โดยใช้ sterile หรือ saline dressing เมื่อจำเป็นเท่านั้นนะครับ แนะนำให้ผู้ป่วยเนี่ยอาบน้ำได้ภายหลังจากการผ่าตัด 48 ชั่วโมงนะครับ ใช้น้ำประปาทำความสะอาดแผลได้ภายหลังจาก 48 ชั่วโมงนะครับ ในกรณีที่แผลมันแยกหรือว่าต้องการ drain หนองนะครับ ให้ใช้ interactive dressing for surgical wound นะครับ โดยโจทย์นะครับให้หาหลักฐานสนับสนุนหรือคัดค้านนะครับ ตัว recommendation นะครับ งานวิจัยแรกที่หามาเป็น Does the use of clean or sterile dressing technique affect the incidence of wound infection นะครับ โดยงานวิจัยนี้นะครับ ต้องการที่จะ provide recommendation ว่าเราควรใช้ clean หรือ sterile technique มากกว่ากันนะครับ โดยผลนะครับ การใช้ clean และ sterile technique เนี่ย no significant rate of infection กันทั้งคู่นะครับ ครับงานต่อไปนะครับเป็น early versus delay dressing removal after primary closure of clean and clean contaminate surgical wounds นะครับ โดยงานวิจัยนี้เนี่ยได้เอาคน 280 คนนะครับ ภายหลังจาก surgery นะครับมา random นะครับ กลุ่มแรกนะครับให้ early dressing ภายใน 48 ชั่วโมงนะครับ ก็คือเปิดแผลมาทำ dressing เลย แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือ delay มากกว่า 48 ชั่วโมงนะครับ ผลก็คือ no significant นะครับ ไม่ว่าจะ early หรือ delay เนี่ยไม่เพิ่ม rate of surgical site infection นะครับ ต่อไปนะครับเป็น early versus delay post operative bath or shower to prevent wound complication นะครับ งานวิจัยนี้นะครับ ทำโดยเอา post operative นะครับ patient นะครับมา แล้วก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยให้แกะแผล 12 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปอาบน้ำนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งทิ้งไว้ครบ 48 ชั่วโมงแล้วไปอาบน้ำนะครับ แล้วก็ผลเนี่ยครับก็คือno significant difference นะครับ ก็คือไม่ว่าจะทิ้งไว้หรือว่าจะ dressing ก่อนนะครับ ก็คือไม่เพิ่ม rate of surgical site infection นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการใช้Water หรือ saline นะครับ ก็คือจริงๆ ผลเนี่ยก็คือ สามารถใช้ทั้งคู่นะครับ ไม่มีความแตกต่างระหว่างการใช้ water หรือ saline นะครับ โดยงานวิจัยนี้นะครับได้มีการ by outcome แล้วก็ แล้วก็ by น้ำที่ใช้นะครับโดยก็คือคนทำเนี่ยจะไม่รู้ว่าใช้อะไรนะครับ ซึ่งทำให้งานวิจัยเนี่ยน่าเชื่อถือนะครับ ต่อไปนะครับเป็น dressings for the prevention of surgical site infection นะครับ งานวิจัยนี้เนี่ยได้ใช้ dressing ในแบบต่างๆครับ โดยประกอบไปด้วยเป็น silver เป็น hydrocolloid นะครับ หรือก็เป็นฟิล์ม dressing นะครับ เมื่อเทียบกับ conventional นะครับ ผลออกมาเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนครับ confidence interval ของการใช้ dressing ต่างๆเนี่ยเมื่อเทียบกับ conventional เนี่ยมันยังค่อม1อยู่นะครับ โดยผู้จัดเนี่ยครับก็คือสรุปว่าจริงๆ แล้วมันน่าจะมีปัจจัยอีกหลายอย่างนะครับ เช่น ความสกปรกของแผลนะของแต่ละคนนะครับ ก็คือแผลแต่ละคนที่ทำวิจัยเนี่ยมันอยู่คนละที่กันแตกต่างกันนะครับ แล้วก็ operation ที่ทำก็แตกต่างกัน host แต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีหลายปัจจัยเป็น multifactorial นะครับทำให้ผลออกมาเนี่ยสรุปไม่ได้ครับผม คำถามนะครับ ถ้าท่านเป็น super chief จะทำอย่างไรนะครับ อย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมติว่าแผลเนี่ยมีการติดเชื้อนะครับ ก็ต้องเก็บตัวอย่าง เช่น pus culture นะครับ แล้วก็ hemoculture ในกรณีที่คนไข้มีไข้ร่วมด้วยนะครับ อาจจะมีsepsis ร่วมด้วยนะครับ หรือว่า ส่ง CBC เพื่อดู sign of infection นะครับ 2นะครับก็คือ empirical antibiotic นะครับ โดยอย่าลืมคำนึงถึงตัว host ครับว่าคนไข้เนี่ยนอนโรงพยาบาลมานานหรือยัง หรือว่าเป็น host ทั่วๆไปนะครับ บ้านๆนะครับ สามนะครับก็คือเป็น properly dressing นะครับ ต้องมาทบทวนว่าการทำแผลที่ผ่านมาเนี่ยเหมาะสมไหมนะครับ ทำถี่เกินไปหรือเปล่า ได้ใช้ aseptic technique หรือเปล่านะครับ 4 คือ pain control ครับภายหลังจากการทำ surgical มาครับคนไข้เนี่ยมี pain อยู่แล้วครับ แล้วก็ถ้ามี infection เนี่ยอาจจะกระตุ้น inflammation ได้ทำให้เกิดบวมปวดได้บริเวณแผลนะครับ ดังนั้นก็ต้อง pain control ดีๆนะครับ 5 control other risk นะครับอันนี้หมายถึงว่า ในผู้ป่วยที่ภายหลังจากการผ่าตัดนะครับ แต่ละคนเนี่ยแผลหายช้าหายเร็วเนี่ยแตกต่างกันขึ้นกับ status เดิมนะครับ ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานหรือ immunocompromised host นะครับ ถ้าควบคุมน้ำตาลไม่ดีก็อาจจะเกิดแผลหายช้าได้ครับ ก็คือถ้าผู้ป่วยเป็น DM นะครับ ก็อาจจะต้องควบคุมน้ำตาลไม่ให้เกิด hyperglycemia นะครับ แล้วก็ 6 ก็คือ close observe นะครับ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยเกิด มี complication แล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่ close observe อีกเนี่ย ผู้ป่วยอาจจะมี อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมามากกว่านี้ครับผม ครับ แล้วก็การทำแผลที่ผ่านมาเนี่ยเหมาะสมหรือไม่นะครับ ก็คือจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรีบเปิดแผลแล้วก็ทำแผลครับ ก็คือจากโจทย์เนี่ยให้ทำแผลเลยนะครับ ตั้งแต่ภายหลังจากการผ่าตัดนะครับ ไม่มีความจำเป็นต้องทำแผลบ่อยในช่วงแรกนะครับ ก็คือ เหมือนพี่ resident เนี่ยให้ทำทุกวันในตอนแรกนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วแผลเนี่ยใน 48 ชั่วโมงอ่ะไม่จำเป็นต้องเปิดแล้วก็ทำแผลเลยด้วยซ้ำครับผม แล้วก็ในช่วงวันแรกเนี่ยให้ใช้ saline ทำแผลก็เพียงพอแล้ว หากไม่มี sign of infection ครับ ก็คือ คนเนี้ยเหมือนกับ resident น่ะให้ใช้เบตาดีนทำแผลนะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยแผลผู้ป่วยเนี่ยยังไม่มี sign of infection เลยครับผม ซึ่งจริงๆแล้วการใช้ normal saline เนี่ยเพียงพอครับ ครับ มีงานวิจัยเกี่ยวกับ povidone iodine นะครับ ก็คือเป็น povidone iodine in wound healing a review of current concepts and practice นะครับ ก็คือผลออกมาเนี่ยบอกว่าตัว povidone iodine เนี่ยมันช่วยมันเป็น broad spectrum antimicrobial นะครับ ซึ่งมัน lack of resistance นะครับ ซึ่งสามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็แต่ว่าการใช้ไอโอดีนก็ต้องมีข้อระวังก็คือมันมี toxicity นะครับ อาจจะเกิด cytotoxicity irritate ตัวแผลคนไข้ทำให้แผลหายช้าได้นะครับ กลับมาข้อ 4 นะครับ ก็คือสามารถใช้เบตาดีนทำแผลได้เมื่อต้องการนะครับ ซึ่งเบตาดีนเนี่ยมันมีฤทธิ์ antimicrobial นะครับ แต่ว่าการใช้ไอโอดีนก็ต้องระวังการใช้ไม่ใช้บ่อยเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้แผลเนี่ยมันหายช้าได้เช่นกันนะครับ
โจทย์ข้อ 4 นะคะ ก็ถามว่า COVID-19 pandemic กับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเนี่ยมีผลต่อการทำ wound dressing ยังไงนะครับ ก็paper แรกนะคะ ก็ได้พูดเกี่ยวกับว่า COVID-19 กับ primary wound healing เนี่ยมันเกี่ยวกันยังไงอะค่ะ จาก paper นี้เขาก็ได้สรุปมาว่า COVID-19 เนี่ยมี negative effects ต่อ primary wound healing ค่ะ เพราะว่ามันมีการไปส่งผลใน inflammation process มี oxidative stress เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีพวก immune system hematological system แล้วก็ epidermal stem cells ที่ถูกกระทบไปด้วยค่ะ แล้วก็พอมันกระทบเรื่องพวกนี้เนี่ย มันทำให้ primary wound healing process เนี่ย มันถูกทำให้แย่ลงค่ะ แล้วก็มีการ prolong healing process มากขึ้นค่ะ แต่ว่าใน paper นี้เนี่ยไม่ได้ศึกษาเพิ่มเติมนะคะว่า COVID-19 targeted vaccines กับ drugs เนี่ยมันมีการ มีผลกระทบยังไง หรือว่ามี side effect อะไรต่อ primary wound healing process ค่ะ ส่วน paper ข้างๆนะคะ ก็ได้พูดถึงว่าการที่มีrecord ของ skin wound ใน hospitalization ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันเกี่ยวกับ COVID-19 pandemic ยังไงนะคะ ก็จากการศึกษาเนี่ย เขาก็บอกว่าในช่วงแรกของปีที่มี COVID-19 pandemic เนี่ย wound care เนี่ยค่อนข้างจะเป็น burden ในการรักษามากๆครับ เพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านะคะเป็น1ปี เพราะว่ามันมีหลายๆปัจจัยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกelderly patients หรือว่ามีการ lack ของ nursing professionals ใน quarantine แล้วก็มีในส่วนของ overloaded system ด้วยค่ะ เพราะว่าในช่วง pandemic เนี่ย มีการที่ healthcare providers เนี่ย ถูกแบ่งออกไปดูแล patients ในแง่ของ COVID-19 มากขึ้น ทำให้healthcare providers เนี่ยมันเหมือนมีไม่พอในการที่จะมาดูแลในส่วนของ wound care management ต่างๆ ค่ะทำให้อาจจะได้ดูแลไม่ทั่วถึง แล้วก็ทำให้การรักษาแผลเนี่ยมันเป็นไปได้ยากขึ้นลำบากมากขึ้น แล้วก็มี outcome ที่แย่ลงค่ะ อันนี้ก็จะพูดถึงวัคซีนนะคะ ว่ามันมีผลยังไงต่อการhealing process ค่ะ ซึ่ง paper ด้านซ้ายมือนะคะเขาศึกษามา แล้วก็โดยสรุปแล้วเขาบอกว่ามันไม่พบค่ะว่าhealing process ของ wound healing หรือว่า scar formation เนี่ยมันแตกต่างอะไรในระหว่างที่มีการฉีดวัคซีน COVID-19 วัคซีนอยู่ค่ะ ก็คือเขาสรุปมาแล้วว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง postpone COVID-19 วัคซีนออกไปค่ะ ก็คือสามารถฉีดได้เลย มันไม่มีอะไรแตกต่างกันไม่ว่าจะฉีดหรือไม่ฉีดCOVID-19 วัคซีนเนี่ย พวกhealing process ของ wound หรือว่า scar formation ก็ไม่ได้ต่างกันค่ะ ส่วนใน paper ขวามือเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับwound healing โดยตรงซะทีเดียว แต่ว่าจะมีพูดถึงเกี่ยวกับ inflammation ของ surgical scar ค่ะ หลังจากได้ฉีด COVID-19 mRNA vaccination ไปค่ะ ก็คือเขาบอกว่าพอผู้ที่มี surgical scar แล้วก็มีการไปฉีด COVID-19 mRNA vaccination เนี่ย มันสามารถเกิดเป็น transient inflammation ได้ค่ะ แต่ว่ามันมักจะเป็น self limiting ก็คือสามารถหายได้เอง โดยที่เราไม่จำเป็นต้องทำอะไรเนะแล้วก็ ไอ้นี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยพอเราเกิดเหมือน inflammation process ตรงนี้ไปแล้วเนี่ยพอฉีดวัคซีนโดสถัดไปเนี่ยinflammation process เนี้ยก็มักจะไม่ค่อยเกิดขึ้นค่ะ ในข้อ 5 นะคะก็คือการใช้ probiotics ใน wound healing ค่ะ paper แรกนะครับ probiotics in wound healing เขาได้ศึกษามาว่า probiotics เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งในแง่ของ prevention แล้วก็ adjuvant treatment ได้ค่ะ โดยการที่มันเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้ในบาดแผลหลากหลายชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็น surgical wound infections, burn wounds, oral mucosa injury หรือว่า diabetic foot ulcers ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แล้วก็จากการศึกษาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นoral หรือ topical formation ของ probiotics เนี่ย มีการศึกษาในทั้ง in vitro แล้วก็ in vivo perform ลงบน tissue cultures animals แล้วก็ clinical trials แล้วพบว่ามี benefit ต่อ wound healing process ค่ะ เพราะว่ามันสามารถimprove แผลที่รักษายากได้ค่ะ ใน paper ถัดมานี้ probiotics แล้วก็ their effect on surgical wound healing ค่ะ เขาได้พบว่ามันสามารถมีหลากหลาย action หลากหลาย mechanism ในการช่วย promote wound healing ได้ โดยมันสามารถinhibit pathogens ได้ mitigate risk of infection ก็ได้ แล้วก็ accelerate wound healing ได้ค่ะ แล้วก็ในการศึกษานี้ก็ ในขณะการศึกษาก็ไม่พบว่า probiotics เนี่ยมี side effects อะไรต่อ wound healing process ค่ะ แล้วก็ใน paper สุดท้ายที่ได้นำมานะครับ ก็คือrole ของ probiotics แล้วก็ prohealers ใน bacterial tissue repair ค่ะ จากการศึกษาพบว่า probiotics สามารถ improve healing ของ intestinal ulcers ได้ แล้วก็ infected cutaneous wounds ได้ค่ะ โดย mechanism เนี่ย มันสามารถทำได้ตั้งแต่ direct killing pathogens ได้ คือไปทำลาย pathogens โดยตรงเลยได้ค่ะ แล้วก็มี competitive displacement ของ pathogenic bacteria ก็ได้ สามารถ reinforce epithelial cell barrier ได้ สามารถ induct fibroblast แล้วก็ epithelial cells migration แล้วก็ function ได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีbenefit ในแง่ของ immunomodulatory effect ได้ค่ะ ก็คือสามารถสร้าง cytokines เพื่อที่จะ activate พวก intraepithelial lymphocytes, NK cells แล้วก็ macrophage ได้ค่ะ ซึ่งเซลล์พวกนี้สามารถไปช่วยในการกำจัดพวก microorganisms แล้วก็ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีพวกแบคทีเรียต่างๆ แล้วก็สามารถช่วยเพิ่มในแง่ของ wound healing process ได้ดีขึ้นค่ะ